สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยเด็กดีมีคุณธรรมนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จัก มารยาททางสังคมค่ะ เราอยู่ร่วมกันในสังคม เราต้องรู้จักเรื่องมารยาททางสังคม และเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน วันนี้คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับเรื่องมารยาทมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังเพลงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
พบใครใครเราทักทายสวัสด
สวัสีดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี พบใครใครเราทักทายสวัสด
สวัสี ดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
เด็กๆฟังเพลงจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีอะไรบ้างที่เป็นมารยาททางสังคม คุณครูมีภาพมาให้ดูเห็นไหมคะ เวลาเด็กๆจะมาโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่มาส่งใช่ไหมคะ ก่อนที่เด็กๆจะจากคุณพ่อคุณแม่มา เด็กๆจะต้องกล่าวคำว่าอะไรเอ่ย ผู้ชายจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงจะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เมื่อเด็กๆเดินทางมาถึงโรงเรียนแล้ว เจอคุณครูที่อยู่หน้าโรงเรียน เด็กๆก็จะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อีกรอบนะคะ นี่ก็เป็นมารยาททางสังคมนะคะ พร้อมกับยกมือไหว้สวยๆ การไหว้เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ต่อไปอย่างที่สองง่ายๆเลย เวลาคุณพ่อคุณแม่ให้ของขวัญ หรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ของ เด็กๆจะต้องกล่าวคำว่าอะไรเอ่ย ผู้ชายจะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ส่วนผู้หญิงก็จะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ ทุกครั้งที่เด็กๆได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่นะคะ หรือทุกครั้งที่มีคนทำอะไรให้เด็กๆ เด็กๆก็จะต้องรู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งมารยาททางสังคมที่เด็กๆจะต้องขาดไม่ได้เลย อย่างเช่นเด็กผู้หญิงคนนี้วิ่งเล่นอยู่ แล้วเขาไปชนกับคุณครูเข้า เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ทำยังไงคะ เขาจะกล่าวคำไหนคะ นั่นก็คือ ขอโทษใช่ไหมคะ ผู้ชาย เวลาผู้ชายกระทำความผิดหรือว่ารู้สึกผิด ผู้ชายก็จะกล่าวคำว่าขอโทษครับ ส่วนผู้หญิงก็จะกล่าวคำว่าขอโทษค่ะ อย่างเช่นผู้หญิงในรูปนี้นะคะ เขาเดินชนคุณครู เขาก็จะต้องกล่าวคำว่าขอโทษค่ะ เด็กๆเหมือนกันนะคะ เวลาเด็กๆชนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อน โดยที่เด็กๆไม่ได้ตั้งใจ เด็กๆก็ต้องกล่าวคำนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้และการไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ แล้วยังเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเมืองเราด้วยนะคะ เด็กๆจะต้องมีนะคะ 3 คำนี้ คำแรกเลยคือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คำที่สองอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ คำที่สองนั่นก็คือ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ส่วนคำที่สามคือ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ 3 คำนี้เด็กๆต้องรู้จักฝึกพูดให้เป็นนะคะ มารยาททางสังคมต่อไปนะคะ นั่นก็คือการเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะ การเดินผ่านผู้ใหญ่เด็กๆก็จะต้องเดินแบบสำรวม ปล่อยมือทั้งสองข้างลง แล้วค่อยๆเดินก้มตัวเล็กน้อย ภาพที่2คือ มีน้ำใจช่วยเหลือคนที่เขากำลังลำบาก อย่างตัวอย่างเช่นในรูป คุณลุงคนนี้เขากำลังหกล้มใช่ไหมคะ เด็กๆกลุ่มนี้เดินผ่านมาเห็นก็เลยช่วยคุณลุงเก็บขยะแล้วก็พยุงตัวคุณลุงไว้ นี่ก็เป็นมารยาททางสังคมด้วยนะคะ เด็กๆควรปฏิบัตินะคะ เวลาเด็กๆเจอ คนที่เขากำลังลำบาก ต่อไปค่ะ เวลาเราอยู่ในสังคมอยู่ร่วมกันหลายๆคนใช่ไหมคะ เราก็จะต้องรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักช่วยกันทำความสะอาด อย่างเด็กใน ภาพนี้เขาเรียนหนังสืออยู่ห้องเรียนเดียวกันเหมือนเด็กๆเลย อยู่ห้องเรียนคุณครู และเด็กๆก็จะต้องรู้จักช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนให้น่าอยู่ แต่ตอนนี้เด็กๆอยู่บ้านใช่ไหมคะ อยู่บ้านของเด็กๆเอง เด็กๆอยู่ร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็จะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้าน ในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามารยาททางสังคมนะคะ มารยาททางสังคม สิ่งต่อไปนั่นก็คือมารยาทในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ เวลาเรารับประทานอาหาร เราก็จะต้องใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ นั่งให้เรียบร้อยและทานข้าวให้หมด แต่เอ๊ะ คุณครูมีรูปภาพมาให้เด็กๆได้ดู 3 ภาพด้วยกัน มีเด็กอยู่ 3 คน เด็กๆดูสังเกตดูสิคะว่า เด็กคนไหนเอ่ยที่บ่งบอกถึงการมีมารยาทในการรับประทานอาหารคะ เด็กคนไหนคะ เด็กคนแรกเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ เด็กคนแรก เขามีมารยาทในการรับประทานอาหาร รู้จักใช้ช้อนส้อม แล้วก็นั่งให้ เป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ คนที่สอง เขานั่งอยู่บนโต๊ะเลย เด็กๆควรปฏิบัติไหมคะ ไม่ควรปฏิบัติ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าบนโต๊ะอาหารของเราไว้วาง อาหารเท่านั้น ส่วนเด็กๆจะต้องนั่ง ตรงเก้าอี้ใช่ไหมคะ แล้วสิ่งนี้เด็กๆควรปฏิบัติไหมคะ ถือว่ามีมารยาททางสังคมไหมเอ่ย ไม่มี ต่อไป เด็กคนที่3 เขานั่งเก้าอี้ค่ะ แต่เอ๊ะ เขายังไม่ทานข้าว เขามัวทำอะไรคะ เขามัวเล่นของเล่นอยู่ใช่ไหมคะ เวลาเรารับประทานอาหาร เราก็จะต้องตั้งใจรับประทานอาหาร ไม่ทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เด็กๆคิดว่ามีมารยาทไหมคะ บนโต๊ะอาหาร ไม่มีมารยาท เพราะฉะนั้น เด็กคนแรกเท่านั้นที่มีมารยาทในการรับประทานอาหาร ถูกต้องเลย แล้วเด็กๆก็ควรปฏิบัติตามด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาททางสังคมไปแล้วใช่ไหมคะ ไหนเรามาลองทบทวนกันหน่อยค่ะ คำแรกที่คุณครูสอนคืออะไรคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆเจอผู้ใหญ่ เจอคุณครู เด็กๆก็จะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และเมื่อเด็กๆได้รับของจากผู้ใหญ่ หรือว่าผู้ใหญ่ทำอะไรให้ เด็กๆก็จะต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และเมื่อเด็กๆทำผิด หรือว่ารู้สึกผิด เด็กๆก็จะต้องกล่าวคำว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ พร้อมกับยกมือไหว้ด้วยนะคะ เพราะว่าการไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพมิตรไมตรี และก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปฝึกฟังเพลงร้องเพลงที่คุณครูสอนไปในวันนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ